คุณผู้ชมครับมีเรื่องที่น่ามหัศจรรย์อยู่นะฮะเขาบอกว่ามีเพียงสองภาพในไทยครับความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้านะฮะผู้สื่อข่าวนะครับทราบเรื่องแบบนี้ก็เลยเดินทางไปที่วัดกำแพง บางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับหลังจากได้รับการเปิดเผยจากพระครูโกศลปริยัติวงศ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกำแพง และก็เป็นเจ้าคณะตำบลบางเขน ว่าในศักดาผู้กนกนะครับอดีตทายาทช่างภาพหลวงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของภาพพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้าที่ ล้างมาจากฟิล์มกระจกต้นฉบับนะครับจะเดินทางมาสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ที่ห้องจัดแสดงภาพภายในวัดกำแพงนนทบุรี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ห้าของทุกปี และก็ในวันนี้ ภาพดังกล่าวนั้นมีความพิเศษก็คือ จะมีลักษณะที่จะหันไปตามบุคคลที่ยืนโดยสังเกตได้จากพระบาทของรัชกาลที่ห้าในภาพนะครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับไปพบพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้าเป็นภาพทรงยืน เมื่อผู้สื่อข่าวทดลองยืนด้านหน้าของพระบรมฉายาลักษณ์พบว่าปลายพระบาทนั้นหันมาทางผู้สื่อข่าวครับ เมื่อขยับตัวไปทางซ้ายก็พบว่าปลายพระบาทหันไปทางซ้ายเช่นกัน จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินไปยืนทางด้านขวาก็พบว่าปลายพระบาทหันไปตามทางด้านขวาเช่นกันครับซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจเป็นอย่างมาก คาดว่าน่าจะเป็นเทคนิคการถ่ายภาพในสมัยโบราณซึ่งยังหาคำตอบไม่ได้ครับโดยในศักดาผู้กนกนะครับบอกว่าความมหัศจรรย์ของพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้าขนาดเท่าองค์จริงภาพนี้ตัวเองเป็นคนล้างภาพออกมาจากฟิล์มต้นฉบับซึ่งเป็นฟิล์มกระจกตามเทคนิคของคนสมัยก่อน ซึ่งทั้งชีวิตนั้นตนได้นำภาพพระบรมฉายาลักษณ์ขนาดเท่าองค์จริงออกมาได้เพียงสองรูปเท่านั้นรูปแรกอยู่ที่วัดกำแพงจังหวัดนนทบุรีซึ่งตนเป็นลูกศิษย์ของวัดแห่งนี้ส่วนอีกรูปหนึ่งนั้นอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งสองรูปก็คือปลายพระบาทของรัชกาลที่ห้าจะเคลื่อนปลายเท้าหันไปตามทิศทางของคนที่ยืนมองไม่ว่าจะยืนทั้งด้านซ้ายด้านหน้าด้านขวาซึ่งความมหัศจรรย์ดังกล่าวนั้นตนก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่และก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากฟิล์มกระจกต้นฉบับโบราณหรือไม่ แต่ภาพอื่นๆที่ตนล้างออกมาก็ไม่มีความมหัศจรรย์เหมือนภาพนี้เป็นเรื่องที่แต่ละคนนะซึ่งซึ่งเป็นช่างภาพเทคนิคโบราณนั้นก็ยังหาคำตอบของความมหัศจรรย์เช่นนี้ไม่ได้เช่นกันครับ